สวัสดีจ้าชาวราศีกุมภ์ สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับคลิปวันนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าไปฉีดวัคซีนนะคะ booster แล้วก็นะ ไข้รับทานนะคะ ไข้ขึ้นนะคะ เลยไม่สามารถที่จะทำคลิปออกมาได้ ต้องขออภัยด้วยอาจจะล่าช้าไปเยอะเลยแหละนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เรื่องความรักเป็นไง เปิดมาใบแรกได้ King of Cups อุ้ยตายได้ Queen ทั้ง King และ Queen เลย อ่ะ ใดๆก็ตามนะคะ ในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีกุมนะจ๊ะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์กันนิดนึงนะ แรงมาแรงตอบอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีแฟนแล้วนะ ในช่วงนี้นะ ต้องพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ใส่ใจความรู้สึกกันให้มากๆนะ อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะจ๊ะนะคะ ในเรื่องของความหึงหวงมันคงมีบ้างอ่ะ มันก็ต้องมีนิดนึงนะ จบ2ถ้วยดีงาม คืออยากจะบอกว่าใดๆก็ตามนะคะ อะไรที่เป็นของเราก็จะเป็นของเรานะจ๊ะสำหรับชาวราศีกุมทั้งหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใจร่มๆนะคะ ใจร่มๆ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามที่อาจจะแบบอึดอัดขัดใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงนี้ก็ใจร่มๆนิดนึง อย่าหัวร้อนนะคะ อย่าเป็นสายบวกนะคะ อย่าทะเลาะเบาะแว้งนะ ใดๆก็ตาม คือบางครั้งบางเรื่องบางราวเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย มันไม่จริง มันเฮ้ย มันทำไมเป็นอย่างนั้น เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีกุมนี่คือ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรเลยแหละนะ ประมาณว่าอะไรไม่ได้ดังใจก็หัวเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักอย่างเงี้ย ก็หุนหันพลันแล่นไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเรื่องของความรักมันต้องมีบ้างนะ มันต้องมีแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มีคนมา เกาะแกะอะไรอย่างเงี้ย มันมีนะคะ มันมี แต่ถามว่า มันถึงขนาดแย่ไหม มันก็ไม่แย่ เพราะฉะนั้นก็อย่าใจร้อนก็แล้วกันนะคะ อย่าใจร้อน ใจเย็นนะคะ เรื่องของความรักคือดี คุณมีทั้ง10เหรียญ แล้วก็มีไพ่คิงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมั่นคงมาก มั่นคงดังภูผา ดั้งบนดังขุนเขา ยืนยาวเหมือนเต่า <laughs> เป็นความรักที่ยืนยาว เป็นความรักที่มั่นคงนะตัวเองนะ เอาดีๆนะคะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักสายที่มีแฟนแล้วใจเย็นนะ อย่าใจร้อน อย่าเอาแต่ใจ แค่นั้นเลยนะคะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ คือขอให้เข้าใจคู่ของตัวเองให้มากๆนะคะ ที่สำคัญไพ่ Justice ก่อนจะด่ากัน ก่อนจะทะเลาะกัน ก่อนจะเถียงกัน ก่อนที่จะหัวร้อนใส่กัน ถามก่อนนะ ถามก่อนไปทำอะไร ไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยคือถามกันก่อนคุยกันก่อนนะคะใช้เหตุผลให้มากๆนะจ๊ะ จะดีกว่านะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะมันอาจจะไม่ใช่เลยอ่ะคือดูแล้วมันไม่ใช่เลยอ่ะเอาง่ายๆ <laughs> มี7ดาบก็ด้วยนะ คือจริงๆไพ่7ดาบเนี่ยจริงๆคือถ้าพูดถึงในเรื่องของแย่ๆมันก็อาจจะโอเคแหละมันอาจจะมีคนที่แบบสอดแทรกเข้ามานะคะ มันอาจจะมีคนที่สอดแทรกมันอาจจะหมายถึงหรืออาจจะหมายถึงไอ้พวกประเภทแบบบางช่างยุก็ได้นะตัวเองนะคือประเภทยุให้รำตำให้รั่วนึกออกไหมคุณอาจกำลังจะเจอคนประเภทนี้อยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังคนประเภทนี้เอาไว้นะเขาไม่ได้หวังดีกับคุณนะ <laughs> นึกออกไหมเขาไม่ได้เจตนาดีนะตัวเองต้องเข้าใจก่อนนะคะที่สำคัญคือเรื่องของคนสองคนน่ะใครที่รู้ดีที่สุดก็คือเราทั้งคู่นี่ค่ะรู้ดีที่สุดนะคะคนที่จะยุแยงเนี่ยเราต้องรู้จักฟังหูไว้หูนะคือไม่ได้หมายความว่าไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเชื่อด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะคะเราต้องพูดคุยกันทำความเข้าใจกันก่อนนะคะคือเราเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ตื้นลึกหนาบาง ของกันและกันมันเป็นยังไง ถูกไหมเรารู้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นอย่าให้คนอื่นเข้ามาปั่น นะจ๊ะจบแค่นี้เลย <laughs> สำหรับชาวราศีกุมอย่าให้คนอื่นมาปั่นนะตัวเองนะแค่นั้นแหละนะคะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหารักใหม่ คนที่อยากจะเจอแฟนนะมีโอกาสได้เจอแฟนด้วยนะคุณได้2ถ้วยมาด้วยแถมคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะมาปะกันแบบคาดไม่ถึงอ่ะ นึกจะเจอก็เจออ่ะเจอแบบไม่ได้คิดนะคะว่าจะเจอด้วยซ้ำไปนะแล้วก็เป็นคนที่ดีด้วยเป็นคนที่มีภูมิหลังที่ดีมีฐานะทางบ้านที่ดีมีฐานะทางการเงินที่ดีมีฐานะทางสังคมที่ดีด้วย โอ้แม่เจ้าเวอร์วังอลังการ เอาดีๆนะคือมีโอกาสเจอนะคะแล้วก็ดีด้วยนะคะคู่ที่ได้เจอเนี่ยในช่วงนี้นะคะที่สำคัญนะที่สำคัญคือคุณอาจจะต้องแบบใช้ความ พยายามนิดนึงนะพยายามนิดนึงเพราะว่าอะไรคือคุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะโอ้บุรุษที่ perfect ผู้หญิงที่ perfect ที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยที่คุณบังเอิญเจอเนี่ยคุณคงไม่ใช่คนเดียวที่เจอ ถูกไหมคนอื่นก็เจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักนะชาวราศีกุมถ้าคุณอยากจะได้อยากจะโดนนะคะอยากจะเป็นแฟนกับเขาเนี่ยคุณต้องพยายามทุ่มเทเต็มร้อยนะคะต้องมุ่งมั่นตั้งใจอะอะไรที่ต้องทำคือต้องทำอะนะอะไรที่อยากรู้ก็ต้องรู้อะนึกออกไหมคุณอาจจะเป็นคนที่แบบไปเสาะสืบเสาะหาว่าเอ้ยเขาเป็นใครอะไรยังไงอยู่ที่ไหนนะคะมีแฟนหรือยังอะไรประมาณนี้คือแบบต้องไปสืบเสาะหาแบบข้อมูลเยอะมากต้องไปคอยตามส่องตามดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันถึงจะสำเร็จนะชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นอยากมีแฟนก็ต้องแบบ ลงแรงกันนิดนึงนะลงแรงค่ะอยู่เฉยๆไม่ได้นะตัวเองต่อให้เจอคนที่ใช่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะได้นะ เวลาที่เราบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอก็คือมีโอกาสที่จะเจอแต่เวลาเจอแล้วที่เหลือนั้นขึ้นอยู่ความตั้งใจของคุณนะไพ่นี้บอกไว้เลยว่าคุณจะเจอคนที่ดีด้วยคนที่เหมาะสมด้วยคนที่คู่ควรกับเราด้วย แต่ จะได้หรือไม่มันขึ้นอยู่ความพยายามของคุณนะถ้าคุณไม่ได้พยายามอะไรมากมายนี่มันก็จะไม่ได้คือพยายามที่ต้องพยายามพยายามนะ โคตรจะพยายามเลยอะเอาดีๆนะคะต้องขนาดนั้นนะคะบางคนบอกอุ๊ยต้องขนาดนั้นเลยเหรออุ๊ยต้องขนาดนี้แหละค่ะคุณขานะคะคุณถึงจะได้นะคะคุณไม่พยายามคุณไม่ได้หรอกค่ะคุณก็อาจจะได้แค่เจาะแจ๊ะนู่นนี่นั่นของเขาเฉยๆนะแต่ไม่มีทางได้หัวใจของเขานะคะเพราะว่าคนคนนี้อย่าลืมนะคะว่า คนไหนไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะยิ่งเขา perfect มากเท่าไหร่ยิ่งเขามีภูมิหลังที่ดีเท่าไหร่นะคะ มันก็ระดับความยากมันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะนั่นคือความจริงค่ะ นะคะมันจะไม่ง่ายอะไรไม่ easy อะไรขนาดนั้นไม่ใช่ค่ะยกเว้นนะคะยกเว้นว่าโอเคคุณก็มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะแต่ใดๆก็ตามนะต่อให้คุณมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดานะคะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ใจเขานะ เอาดีๆนะคะเขาเรียกอะไรต่างคนต่างเลือกได้ไง คุณเลือกได้เขาก็เลือกได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบจริงๆเนี่ยเป็นคนที่คุณอยากจะครอบครองจริงๆเนี่ย ต้องทุ่มเต็มร้อยจ้ะ จบปิ้งนะแค่นั้นเอง <laughs> สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ทุ่มเต็มร้อยแล้วคุณจะได้นะคะคุณจะได้นะคะ พยายามพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโคตรคือไพ่นี่แบบต้องโคตรพยายามเลยนะ <laughs> จริงๆนะคือมันไม่ใช่แค่พยายามอย่างเดียวมันต้องโคตรพยายามเลยอะ <laughs> เพราะมันไม่ง่ายเลยอะเอาง่ายๆนะคือแบบ มันไม่ง่ายเลยอะแล้วคนคนนี้เขาอาจจะแบบเล่นแง่ใส่คุณเยอะด้วย <laughs> ประเด็นอะเขาอาจจะเล่นแง่ใส่คุณเขาอาจจะแบบมีบททดสอบให้คุณแบบเยอะแยะมากมายอะกว่าจะได้ใจคนคนนี้เนี่ยโอ้โห ลำบากลำบากลำบากแต่ถ้ารักแล้วรักจริง และมีความรักที่มั่นคงยืนยาวด้วย นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อดีค่ะมันก็เหมือนกับเป็นการเป็นตัวกรองอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจเรื่องของความรักคือเฮ้ยมันก็มีได้แค่คนเดียวปะถ้ามันมีได้แค่คนเดียวเนี่ยมันก็ต้องมีการพิถีพิถันนิดนึงในการเลือกเฟ้นถูกไหมคะมันต้องแบบดูนู่นดูนี่ดูนั่นอ่ะให้มันรอบคอบยิ่งคนที่แบบอยากจะคือเขาเรียกอะไรยิ่งสเปคสูงมันก็ยิ่งความรอบคอบมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะมันก็จะมีข้อแม้มากขึ้นมันก็จะมีข้อกำหนดมากขึ้นข้อจำกัดมากขึ้นทุกอย่างมันมากขึ้นตามไปหมดแต่เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถบรรลุ สามารถทะลุผ่าน ขีดจำกัดหรือข้อกำหนดนู่นนี่นั่นทั้งหลายแหล่ได้เนี่ยคือแบบ รักแท้มาเลยนะคะ ใช่ไหมนี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่า อะไรก็ตามที่มันมีค่าที่มันมีคุณค่ามันได้มาได้ยากเนี่ยมันจะส่งผลที่ดีทางด้านจิตใจของเรา เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็เป็นตัวทดสอบด้วยว่าเราไม่ได้แค่ต้องการเอาชนะอย่างเดียวนะคะเรื่องของความรักเนี่ยหนึ่งคือมันอาจจะมีประเภทแบบชอบเอาชนะก็เป็นไปได้แต่ว่าไอ้พวกประเภทนั้นมันจะอยู่ได้ไม่นานนึกออกไหมอยู่ได้ไม่ยืดหรอกมันอยู่ได้แป๊บๆมันก็หายไป นะคะ มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกแบบวูบวาบอะฉาบฉวยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้7ดาบตัวเนี้ยที่เข้ามาตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวกรองอย่างนึงนะคะว่ามันเป็นความรักที่ฉาบฉวยหรือเปล่า ถ้ามันเป็นความรักที่ฉาบฉวยสำหรับคุณเนี่ย มันจะไม่ใช่นะคะไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวบอกเลยนะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าคุณมุ่งมั่นตั้งใจและพยายามเนี่ย Mission Impossible พวกเนี้ยนะคะนะมันจะไม่ใช่สิ่งที่ฉาบฉวยแน่นอน แต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องคอยปีนขึ้นไปอ่ะถ้าเขาอยู่บนหอคอยคุณก็ต้องปีนหอขึ้นไปอ่ะนะแล้วกว่าคุณจะปีนหอคอยก็ไปหาเจ้าสาวของคุณได้หาเจ้าบ่าวก็ได้ของคุณได้เนี่ยคือแบบไม่ง่ายเลยนะคะ คือไพ่ไม่ได้บอกนะคะว่า ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะฉะนั้นน่ะอยากจะตีความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะถ้าคุณอยากได้ผู้ <laughs> คุณก็ต้องพยายามเหมือนกันนะตัวเองนะ <laughs> นึกออกไหมคือสมัยนี้มันไม่มีแล้วประเภทแบบเฮ้ยต้องให้รอให้ผู้ชายมาจีบอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะผู้หญิงก็ต้องเป็นฝ่ายรุกด้วยเช่นเดียวกันนะตัวเอง เพราะฉะนั้นคือแบบเฮ้ยอยากได้ก็ต้องพยายามจบสำหรับเรื่องความรักดาวราศีกุมมีแค่นี้นะ <laughs> ถ้าเจอคนที่ใช่ก็ลุยเลยค่ะนะได้แน่นอนนะจ๊ะทีนี้เนี่ยในเรื่องของครอบครัวกันบ้างมาดูในเรื่องของครอบครัวมันมีไพ่ครอบครัวขึ้นมาด้วยเพราะนั้นคือในเรื่องของครอบครัวในช่วงนี้นะคะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะคะก็ต้องพยายามดูแลนะโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นทั้งหลายแหละวัยรุ่นหัวร้อนนะเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจต้องพูดต้องคุยกันนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทมีเรื่อง ไปทำอะไรนะ <laughs> คืออาจจะไปเขาเรียกอะไรอะรู้ไหมกูลูกใคร <laughs> ช่วงนี้มันฮิตกันจังเลยนะรู้สึกมีหลายข่าวเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นคือพ่อแม่เนี่ยต้องระมัดระวังนะดูแลนะดูแลให้ดีๆเลยนะวัยรุ่นใจร้อนช่วงนี้นะคะอย่าให้ไปแบบไปทำร้ายคนอื่นดีกว่านะคือหมายถึงว่าคุณต้องดูแลลูกตัวเองนะประเด็นเนี้ยต้องมาดูลูกตัวเองเลยอะ <laughs> นะระมัดระวังเอาไว้นะคะสำหรับเด็กๆสำหรับราศีกุมก็ตามนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าพ่อแม่นี่บังคับกูจัง <laughs> บังคับกูจังเลยนะบังคับขืนใจกูจังเลยนะแต่ใดๆก็ตามมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอ่ะอย่างน้อยๆชาวราศีกุมที่เป็นเด็กๆนะคะ คุณควรจะต้องแบบเริ่มโตได้แล้วนะคะคุณควรจะต้องแบบทำความเข้าใจได้แล้วว่าทำไมพ่อแม่เราก็ถึงแบบจู้จี้จุกจิกกับเราทำไมเขาถึงต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบ เราเองต้องพยายามทำความเข้าใจด้วยนะคะโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยคนที่มีพื้นฐานครอบครัวที่ดีอ่ะบางครอบครัวเขาก็สปอยลูกนะพอเอาใจมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กแบบเขาเรียกมีความก้าวร้าวนะคะเด็กที่มีความก้าวร้าวเนี่ยมักจะเกิดจากพ่อแม่เอาใจมากเกินไปเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมคะถ้าคุณมีลูกเนี่ยต่อให้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแต่คุณต้องเข้าใจนะว่าในเรื่องของการใช้เหตุผลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากให้แต่เงินไม่ได้นะตัวเองนะคือจะเลี้ยงแต่แบบเอาเงินให้นี่ไม่ได้นะ หรือประเภทแบบอุ๊ยลูกฉันเป็นคนดีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะตัวเองนะไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะอย่าไปก่อเรื่องก่อราวทะเลาะวิวาทประเภทแบบกูลูกใครอะไรเงี้ยอย่าให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะใดๆก็ตามเนี่ยคือคุณต้องเข้าใจว่าลูกเราเลี้ยงได้แต่ตัวแต่เรื่องของความคิดเรื่องของวุฒิภาวะเป็นสิ่งที่เขาจะต้องแบบเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองแล้วคนที่ มีความสำคัญมากๆก็คือคุณพ่อคุณแม่นี่แหละนะอย่าให้ได้ชื่อว่าเป็นพ่อแม่รังแกฉันน่ะนึกออกไหมคืออย่าให้มันเป็นแบบนั้นนะคะคือเราคาดหวังว่าเราอยากให้ลูกเราเนี่ยมีอนาคตที่ดีมีความมั่นคงที่ดีมีชีวิตที่ดีเราเองก็ต้องปูพื้นฐานที่ดีให้กับเขาด้วยนะคะไม่ใช่เอาแต่เงินอย่างเดียวไม่ได้นะตัวเองนะต้องรู้จักสติต้องรู้จัก การใช้แบบ เหตุผลเข้ามาให้มันเยอะๆในช่วงนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะทั้งผู้ใหญ่ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยคือรักลูกให้ถูกทางนะ เตือนสติกันไว้เรารักได้แต่ว่าก็ต้องชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้กับเด็กด้วยนะคะที่สำคัญคือต้องพูดคุยกันด้วยเหตุผลเท่านั้นนะคะต้องให้เด็กรู้จักคิดเขาเรียกอะไรต้องสอนให้ลูกเรารู้จักคิดในขณะเดียวกันน้องๆเองที่เกิดชาวราศีกุมเองก็เช่นเดียวกันนะคะใจร่มๆค่ะคุณน้องค่ะความห้าวนี่เก็บเอาไว้นิดนึงนะคะให้ใช้สติให้มากๆนะคะแล้วก็ใช้เหตุผลให้เยอะๆนะคะแล้วคุณจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีคุณมีพื้นฐานครอบครัวที่ดีอยู่แล้วคุณมีพ่อแม่ที่ดีที่คอย support คอยเลี้ยงดูคุณอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งทุกอย่างนะคะที่เขาแบบโอเคเราอาจจะรู้สึกอึดอัดขัดใจเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องงี้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่เข้าใจนะคะแต่เมื่อใดก็ตามที่เราหันหน้าเข้าหากันแล้วพูดคุยกันทำความเข้าใจกันนั่นแหละเราถึงจะบรรลุวัตถุประสงค์ซึ่งกันและกันว่าทำไมพ่อแม่เขาคิดอย่างนั้นแล้วถ้าเราคิดอย่างนี้ทำไมเราถึงคิดอย่างนี้ นึกออกไหมคุยกันค่ะคุยกันก็คือจบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกุมไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นออกจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยซ้ำไปนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ